สวัสดีคนวันพุธนะคะ คนวันพุธช่วงนี้ มีดวงการเป็นผู้นำนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธเหนื่อยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินหรือความรักเหนื่อย แต่ว่าจะผ่านไปได้นะคะ จะผ่านไปได้ขอให้อดทนเนาะ แล้วก็ขอให้เหมือนประมาณว่าช่วงเนี้ยอ่ะถึงถึงคุณจะมีอุปสรรคเนาะ การงานเนี่ยมีอุปสรรคแต่ว่าก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแต่เหนื่อยหน่อยแต่คุณจะผ่านไปได้ขอให้เข้มแข็งอดทนนะนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้เนาะ มีดวงการเหมือนประมาณว่าบริหารจัดการอะค่ะ ช่วงนี้เนาะอาจจะเหมือนถ้าคนทำงานเนาะก็จะได้รับหน้าที่เนาะเกี่ยวกับการจัดการหรือบริหารหรือในนับหน้าที่ในการเป็นผู้นำหรือถ้าตอนเนี้ยใครที่เป็นหัวหน้านะก็จะต้องไปในเรื่องของจัดการเกี่ยวกับลูกน้อง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเหนื่อยหน่อยเนาะอ่าเป็นการวางแผนเนาะแต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้นะคะอ่าการงานอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาการเงินหรือความรักนะ ช่วงนี้คนวันพุธนะต้องนิ่งเนาะใครที่มีปัญหากับคนรักกับครอบครัวกับลูกบริวารหรือกับผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องนิ่ง นิ่งแล้วจะดีอย่าเอาชนะ อย่าเอาชนะนิ่งแล้วดีเนอะอ่าแล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ หันหน้าเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้แล้วดี คนที่เกิดในวันพุธนะ มีดวงเหมือนอยากยกย้ายเปลี่ยนแปลง อยากปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการงานหรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยนะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ช่วงนี้ให้ใจเย็นเนาะ ให้ใจเย็นอดทนเข้าไว้เนาะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยกย้ายนะ หรือว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีความคิดอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่เป็นเออหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ทำงานเนาะ ให้อดทนเข้าไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้แน่ ขอให้อดทนคุณจะผ่านไปได้นะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยแต่คุณผ่านไปได้แน่ มันอาจจะมีอุปสรรค เข้ามาบ้าง แต่คุณจะผ่านไปได้ มีดวงการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ บางคนมีการเดินทางแบบไม่ได้ตั้งตัวเนาะ เป็นการเดินทางอย่างกระทันหันได้ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนมีการเดินทางกับคนรัก ช่วงนี้ใครที่เหมือนเป็นคนโสดเนาะ อ่ะอาจจะเป็นในช่วงของลุยอ่ะ เออ เหมือน เหมือน เหมือนประมาณว่าให้ลุยเลย เหมือนกำลังเหมือนมองใครอยู่ กำลังที่จะจีบใครอยู่ ขอให้คุณลุยเลย แล้วคุณลุยแล้วคุณจะสำเร็จนะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ทั้งวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนเนอะ แล้วก็ช่วงเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะ คนที่เกิดในวันพุธเนอะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจกับบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารมีการตัดสินใจ มีการเดินออกจากปัญหา หรือมีการเหมือนประมาณว่าช่วงเนี้ยหรือหรือแม้แต่ช่วงเนี้ยถ้าเป็นในช่วงของอ่าการนอนดึกได้เหมือนกัน มีในเรื่องของการนอนดึกเกี่ยวกับในเรื่องของเวลากลางคืนได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นใน ในเรื่องของนั่นแหละตัดสินปัญหาบางอย่างอะมีการจากไปมีการเดินออกไปได้ในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธเนาะการงานนะคะขอให้คุณลุยขอให้คุณมุ่งมั่นขอให้คุณตั้งใจเนาะคุณจะผ่านไปได้แน่เหนื่อยแต่คุณผ่านไปได้ใครที่มีคู่แข่งขันนะคุณคุณอดทนนะค่อยคุณอดทนคุณจะผ่านไปได้คุณจะเอาชนะอุปสรรคได้นะคะแล้วก็มีดวงสิ่งที่จะต้องแก้ไขเนอะบางคนเนอะกำลังรอข่าวดีในเรื่องของการเงินอยากได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือแม้แต่อยากจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคนที่เกิดในวันพุธแต่ก็ยังมีติดอุปสรรคปัญหาบางอย่างอยู่นะคะขอให้คุณอดทนเนอะอดทนเข้มแข็งเข้าไว้แล้วคุณจะผ่านไปได้แน่นะคะคุณจะผ่านไปได้แน่คือคุณมีไพ่ The Star เนอะ The Star หมายถึงเอ่อเป็นไพ่ที่จะช่วยเหลือเป็นตำแหน่งที่จะช่วยเหลือคุณก็หมายถึงว่าทำใจให้เย็นเข้าไว้ทำใจให้สบายสบายเข้าไว้นะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองเนอะไพ่เหมือนเหมือนประมาณว่าคุณอดทนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองเนอะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้คุณจะมีคนช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้อย่าเอาชนะเนอะคนวันพุธเตือนเลยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่าเอาชนะนะคะต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าหาแล้วคุณจะชนะอย่าใช้ความแข็งเข้าหานะคะอย่าใช้ความแข็งเข้าหาคุณจะต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าหานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินหรือความรักนะคุณอยากจะสำเร็จหรือคุณอยากจะให้ใครช่วยเหลือนะคะคุณจะต้องใช้ความอ่อนโยนเข้าหาแล้วคุณจะสามารถจัดการบริหารได้คุณจะผ่านไปได้แน่นะคะคุณจะผ่านไปได้แน่ใช้ความอ่อนโยนแล้วคุณจะผ่านไปเนาะมีดวงการเฉลิมฉลองมีดวงเหมือนประมาณว่ามีดวงมีความสุขได้ในช่วงนี้มีการเฉลิมฉลองมีคนนำอาหารของกินมาให้ทำอะไรก็ช่วงนี้ก็มันก็ถือว่ายังมีเพื่อนมีมิตรมีครอบครัวช่วยเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนที่เกิดในวันพุธนะทำอะไรขอให้ใจเย็นนะแล้วที่สำคัญอย่าเอาชนะใช้ความอ่อนโยนเข้าหาแล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะคนที่เกิดในวันพุธขอบคุณ